สวัสดี FC สายบุญทุกท่านนะครับ สำหรับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 30 ก็จะเป็น ช่วงบิณฑบาต ในวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่จะออกอภานแต่เช้า นะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศในช่วง ที่ได้ถ่ายทำในช่วงวันที่ 30 นี้เป็น วันสุดท้ายในการ จัดงานปริวาส ของปี 2567 ที่ วัดโนนชาดสามัคคี ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ สำหรับวันสุดท้ายนี้ก็ มีคณะศรัทธาญาติโยมได้มาร่วม รอทำบุญตักบาตร กับ คณะ สงฆ์หมู่ใหญ่ และแม่ชีนะครับ ก็เป็นที่น่า ภาคภูมิใจกับคณะศรัทธานะครับที่ได้มา
การสั่งสมก่อสร้าง
ทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์
ซึ่งทางบุญ คือสร้างคุณความดีไม่มีเน่า
หมู่ใหญ่ คลิปนี้ก็เป็น
จะนำสุขมาให้สู่ใจเรา
ช่วงสุดท้ายที่จะถ่ายทำในการ
ไม่หรือเก่าให้ผลดลบันดาล
ตักบาตรนะครับ
อย่าดูหมิ่นบุญคำว่าทำน้อย
ตักบาตรและก็บิณฑบาต
จะไม่ด้อยจำต้องสนองผล
ของพระสงฆ์นะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็น
แม้ถุงน้ำเปิดหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยองค์ทรัพย์ที่ตกลง
อีกช่วงหนึ่ง ในงานปริวาสก็
นักปราชญ์สั่งสม บ่มบุญบ่อย
ขอให้ FC สายบุญทุกท่านรอรับชม
ทีละน้อยทำไปไม่ลอยหลง
ได้นะครับผมและเป็นกำลังใจ
ย่อมเต็มล้นด้วยบุญ
ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน
นั่นนา ก็
เช่นเดิมนะครับผม
ขอกราบพระเถรานุเถระพระมหาเถระ
ถึงแม้ การบิณฑบาตในคลิปนี้
พระอาจารย์อาจารย์เจ้าวาด
จะเป็นวันสุดท้ายแต่
ก็เจริญพรญาติโยม
คลิป
ใน
ใน
ช่วงนี้
ช่วงอื่นๆของงานปริวาสก็ยังจะมีให้ได้รับชม
ก็ ญาติโยม กำลัง ใส่บาตร
อยู่นะครับยังไม่ถึงช่วงสุดท้ายของ
พระภิกษุ
กิจกรรม
สามเณร
งานปริวาสนะครับก็จะจบเป็นช่วงๆไปนะครับ
แล้วก็แม่ชี ตอนนี้ ท่านกำลังรับ
ก็ ขอ
บิณฑบาต พระสงฆ์
ฝากเป็น
จากญาติโยม
กำลังแรงใจให้กับทางช่องไป
สาธุชนสาธุทุกท่าน
สปะเดอร์ด้วยนะครับผม
ก็
เชิญรับชมภาพบรรยากาศในงานได้เลยนะครับ
ในวันนี้ก็มี สาธุชน มาก็จะประกาศ ชื่อญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาที่ได้ร่วมบุญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมทำบุญต่างๆเริ่มแรกอาจจะเริ่มที่ร่วมบุญ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ คุณโยมแม่ทองล้วนโจกเจริญ ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ จำนวน100 บาท ก็ขอสาธุอนุโมทนาลำดับต่อไป คุณโยมประทีประพีพันธ์ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ จำนวน100 บาท ต่อไปคุณโยมแม่พิกุลศรีกันหา ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ จำนวน200 บาทก็ขอสาธุอนุโมทนา ลำดับต่อไป คุณโยมแม่สมจิตขาภูเขียวร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟมาจำนวน100 บาท ก็ขอสาธุ สาธุอนุโมทนาคุณโยม ต่อไป คุณโยมแม่เขียววัน คุณโยมแม่เขียววันร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ มาจำนวน100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญ คุณโยมต่อไปคุณโยมแม่บุญหง ขาวภูเขียวร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ มาจำนวน100 บาทก็ขอสาธุอนุโมทนา ในบุญกุศล ต่อมา พระอาจารย์พระบดิกาธีรพลจักรวโร พระทรัพย์สมบูรณ์เมติโก พระสิทธิชัยอรุโน พระพันเอกสุภัทโท พระประกาศิษย์ปปาคโรพระชิงชัยปสันโนพระมหา ชนะชยมังคโล พระอาจารย์ วิทูลพระอาจารย์ชัยสิทธิ์ขุนเกลี้ยง พระอาจารย์พงศธร พร้อมด้วยคณะญาติธรรมสายบุญของพระอาจารย์พระบัญญิคาธีรพลจักรวโร ร่วมบุญ ค่าน้ำค่าไฟมาจำนวน 1,400 บาทนะร่วมบุญมาจำนวนร่วมค่าร่วมบุญทำบุญค่าน้ำค่าไฟจำนวน 1,400 บาทก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญกับคณะพระอาจารย์ ท่าน ก็มา อยู่ปริวาสกรรมนาประพฤติวุฒานวิธี และก็ ท่านก็ มี ความประสงค์มีความศรัทธา ศรัทธาแล้วก็มีกำลังตรงนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันร่วมคณะมาด้วยกันก็ขอสาธุอนุโมทนากับคณะพระอาจารย์ด้วยต่อมานางสาว ธัญธร ก่อนาม ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ จำนวน100 บาทก็ขอสาธุอนุโมทนา กับคุณโยมด้วย ต่อมา จะได้ประกาศรายนามของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรม สาธุ ที่ญาติโยมต่อไปก็จะประกาศรายชื่อญาติโยมที่ได้ มาร่วมบุญ ภัตตาหารในวันนี้ด้วย เริ่มที่ ร้านแพรพาณิชย์ จากเกษตรสมบูรณ์ ถวายน้ำแบบแก้วน้ำแบบแก้วจำนวน3ลัง น้ำปานะ จำนวน125แก้ว แล้วก็ พร้อมด้วยภัตตาหารข้าวหวาน ร้านแพรพาณิชย์ก็ขอสาธุอนุโมทนา ต่อมา คุณโยม คณะคุณโยมพ่อเที่ยงแม่สังสำราญวงศ์พร้อมด้วยคณะลูกๆหลานๆเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ในวันนี้ภัตตาหารข้าวหวานด้วย ปกติแล้ว คณะคุณโยมพ่อเที่ยงแม่สังสำราญวงศ์พร้อมด้วยคณะ ลูกๆหลานๆก็มากัน เยอะแล้วก็ นำภัตตาหารมาถวายทุกวันคุณโยมตั้งแต่เริ่มปริวาสวันที่22จนมาถึงวันนี้ก็สู่ วันที่9ของปริวาสกรรมก็ขอสาธุ อนุโมทนากับคณะคุณโยมด้วยต่อมา เจ้าภาพ ต่อมาก็ คณะพระอาจารย์พระบดีคาธีรพลจักรวโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดงกลาง พระอภิชัยปัญญาทโรวัดจุมคอง พระทรัพย์สมบูรณ์เมติโก พระสิทธิชัยอรุโนพระปันเหตุสุภัทโทพระประกาศสิทธิปปากโรพระจิงชัยปะสันโน พระมหาชนะชยมังคโลพระวิทูล พระชัยสิทธิ์ขุนเกี้ยง พระอาจารย์พระ พงศธร พร้อมด้วย คณะญาติธรรมสายบุญ พระบดิกาธีรพันธ์จักรวโรท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารเช้าเป็นเจ้าภาพบะหมี่เกี๊ยวจำนวน 4,500 บาท ก็ ร่วมด้วยช่วยกันกับคณะ ญาติธรรมคณะผู้ใหญ่ไก่ และก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่11นะผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่11พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยคณะญาติธรรม บ้านโนนชาติช่วยกัน รับอาสามาตรงนี้ช่วยกันในการ ทำ บะหมี่เกี๊ยวทำกันจนดึกคุณโยมทำกัน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วก็เตรียมของ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ช่วยคณะของ พระอาจารย์แล้วก็นี่แหละคณะญาติโยมก็ช่วยกันแล้วมาถวายภัตตาหารในช่วงเช้าก็ถือว่าได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ขอสาธุอนุโมทนากับคณะ บุญด้วย ต่อมา คณะคุณโยม เจ้ารินทิพย์คงชัยภูมิ นายฮ้อย นางแพงสันโพชาลี นางสุนีศรีสกุล นางสัมภาษณ์สอดสว่าง คุณโยมแม่สายทองสินคุ้ม โยมแม่ประนอมภูศักดิ์ โยมนางสาว พิรดาเลี่ยมพิชา พร้อมด้วยญาติธรรมวัดบ้านโนนชาติสามัคคี ร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวต้ม ในวันนี้เจ้าภาพข้าวต้ม ในช่วง จังหันเช้าก็ขอ สาธุอนุโมทนา อนุโมทนากับโยมด้วยต่อมา เป็นคณะของคุณโยมชัชวานนท์ แขวงภูเขียว นางธัญรุณ ธัญออนขออภัยนางธัญออน ธัญออน สื่อ ก่อนามหรือสื่อนาม น่าจะ ขออภัยอ่านยากเหลือเกินคนเขียนไม่ได้อ่านคนงานก็ไม่ได้เขียนอะไรทีนี้ ต้องขออภัยสื่อนามหรือก่อนาม อ้อลือนามโอ้โห เขียนแบบลายมือหมอมาเลยทีเดียวคุณโยม อาตมาก็ โอ้ไม่ได้จบหมอมาด้วยนะ อุต นางธัญออนลือนามนะแล้วก็ นาง ทอน โยมมาดูคำว่าทอน เนี่ย โยมอ่านให้เป็นธัญออน ได้ไหม ธัญธรเนี่ย นี่ ถูกต้องนะ สาธุโยมนางธัญธรลือนาม ครับ แล้วก็ แล้วก็ต่อนะคณะ โยมอารีรัตน์ สิริธนารัตน์ ร่วมถวายน้ำดื่ม9แพ็คพร้อมด้วยภัตตาหารในช่วงเพลก็ขอสาธุกับคณะ คุณโยมด้วย ก็ต่อไปจะได้อ่านรายนาม ญาติโยม ที่ได้ร่วมบุญ ปริวาสกรรม ในช่วงต่อไป ก็ คุณโยม ต่อไปได้อ่านรายนามผู้ร่วมบุญปริวาสกรรม ก็ เริ่มที่หลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมทัต พระครูปริยัติ ธรรมทัต อยู่วัด เพชรน้อย อยู่วัดเพชรน้อย ร่วมบุญ ปริวาสกรรมจำนวน500 บาท ต่อมาก็ขอสาธุกับหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อพระครูท่านมาอยู่ ปริวาสกรรมมาเพื่อประพฤติพุทธานวิธีท่านก็ได้ร่วมบุญมาก็ขอสาธุอนุโมทนากับหลวงพ่อพระครูด้วย ต่อมานางสาวสะอาด ยายเพ็ง ร่วมบุญปริวาสกรรมจำนวน100 บาท ต่อมาคุณโยมแม่ชีอุ้มพร ไพรสิงห์พร้อมด้วยครอบครัว ร่วมบุญ ปริวาสกรรม100 บาท